ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา
เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง
นางศศิธร หน่ายคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านราชธานี ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลราชธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการ หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านราชธานีหมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองเทาหมู่ที่สาม บ้านอีหลุบหมู่ที่สี่ บ้านหนองปิงหมู่ที่เจ็ด บ้านราชธานีหมู่ที่แปด และบ้านราชธานีหมู่ที่สิบ
ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เก้าสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน
รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรต่อไป มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแบบแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา
จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ปรับเปลี่ยน
สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้
และเผยแพร่
ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านราชธานี
หนึ่ง วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง การรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี ขั้นตอนที่สอง วิเคราะห์และระบุปัญหาที่ต้องการพัฒนา สภาพก่อนการพัฒนา มีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถอ่านหรือสะกดคำพื้นฐานได้ นักเรียนติดเล่นเกมมากกว่าเรียน ครูไม่มีนวัตกรรมรูปแบบการสอนที่หลากหลาย ขั้นตอนที่สาม ออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ขั้นตอนที่สี่ วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และปรับปรุงแก้ไข ขั้นตอนที่ห้า จัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมตามกิจกรรมนวัตกรรม ขั้นตอนที่หก ประเมินผล สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ตามกิจกรรมนวัตกรรม ขั้นตอนที่เจ็ด สรุป เผยแพร่นวัตกรรมเรียนรู้ผ่าน เฟซบุ๊ก สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลการคาดหวังเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านราชธานี ร้อยละแปดสิบ อ่านสะกดคำ อ่านออกเขียนได้ คล่องขึ้นตามมาตรฐานการเรียนรู้ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านราชธานี ร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาภาษาไทยสูงขึ้น
ผลที่คาดหวังเชิงคุณภาพ
หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านราชธานี มีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น
องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ผลงานโดดเด่นในรอบหกเดือนที่ผ่านมา มีดังนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสามดาว สอง โครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว สาม โครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษา ระหว่างโรงเรียนบ้านราชธานี กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด สี่ โครงการห้องเรียนคุณภาพ ห้า โครงการหนึ่งโรงเรียน หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ หก โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที
องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ มีความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาของนางศศิธร นายคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชธานี มีวิธีการบริหารที่เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการ แบบแผนของทางราชการ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่คุณภาพ ประสิทธิภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยความมุ่งมั่นในการบริหารงานของนางศศิธร นายคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชธานี ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีผลงานที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของชุมชน สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านราชธานี นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านราชธานี มีการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ แนวคิดในการบริหารงานของนางศศิธร นายคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชธานี โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องดี เก่ง มีความสุข ชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ บริหารงานโดย นางศศิธร นายคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชธานี